Story Dee Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ในไร่มะระกันนะคะ อันนี้ก็คือมะระที่เรามาทำเพื่อจะเอาเมล็ดคล้ายๆกับคลิปฟักทองก่อนหน้านี้ที่เราทำไปนะคะ อันนี้เราอยู่ในสวนไร่มะระกันเลย มะระเพียบเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เริ่มนี่เลย จากการตอนเช้าเนี่ยเราจะมาเก็บลูกมะระที่สุกนะลูกเหลืองๆเนี่ยเลือกเก็บไปนะคะ พอเราได้ลูกสุกแล้วเราก็จะเอาไปควักเมล็ดกันเดี๋ยวจะมีให้ดูด้วยว่าการควักเมล็ดนี่ทำแบบยังไง
แล้ว
เนี่ยลูกใหญ่ๆ
เลือกลูกที่มันสุกๆ
เนี่ย
เต็มเลย สุกมากเลยเหลืองอ๋อยเลย
เนี่ยทำมะระเนี่ยเห็นไหม
ลูกเข้าตัวพี่เดียแหละ ใช่ป่ะ
เออใหญ่ดี
ไอ้ไม่ได้เก็บมาไม่ใช่เก็บมันดิบเพราะว่าตูดมันแตกก็เลยเอามา
เท
เก็บที่สุก
เขียวอ๋อย
เขียวอ๋อย
มีแต่เหลืองอ๋อยเขียวอ๋อยเหรอ
เขามีแต่เหลืองอ๋อยไม่ได้
อ่ะ นี่เราเลือกมะระที่สุกแล้วนะคะ เอาผ่า ปุ๊บ
ผ่าเป้าแล้วมันจะมีไส้ข้างใน
แหก ใช่
แดงๆ
ใส่ข้างในเม็ดมันทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วก็เทออกมา ล้วงออกมาให้หมด เท
พอไปเอาขย้ำขย้ำในน้ำมันจะเป็นเม็ดนะ
ใช่ เนี่ยเราจะเก็บลูกที่มันสุกบางลูกก็สุกแล้วมันก็แตกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเก็บมาเนี่ยมันงอมแบบเขาเรียกว่าสุกสุกมากๆผ่าปุ๊บเห็นไหม ง่ายมากนะนี่ ปั๊บดูมือดิ
แดงแป๊ดเลย
เดี๋ยวเราค่อยไปล้างทีเดียวนะอันนี้เราผ่าเอาเม็ดออกก่อนนี่ ผ่าแบบนี้เลยทุกลูกเลย
มันหวานหวานแดงแดงอ่ะ
มันกินได้นะทุกคนมันกินได้มันแบบ
มันหวาน
ใช่หวานเหรอเม็ดหวาน
หวานหวาน อันแดงแดงมันหวานใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ลองแม่จะลอง นี่คุณย่าลองกินดีกว่า <laughs> ให้คุณย่าลองกินดีกว่า อ่ะค่ะ ครับ เอาย่าลองกินดิ ย่าลองกินให้ดูหน่อย
ทำไม กินเม็ดกันเหรอพี่เดีย
ไม่เป็น
พี่เดียบอกว่าเม็ดมะระกินได้
นี่ไง นี่ไง เม็ดมันเป็นอย่างนี้
รสชาติมันเป็นยังไงคุณย่า
รสชาติมันหวาน
มันหวานว่ะ
มันอร่อยพี่เดียกินไหม
ไม่
เดี๋ยวลองกินดิ
พี่เดียลองกินดิ
แม่ก็ไม่กล้ากิน
เดี๋ยวมันเคยเปื้อนมือเดียวเดี๋ยวเคยเลียมันไปแล้วหวานหวาน
แม่ก็ไม่กล้ากินมันแดงเกินไป แดงจนน่ากลัว
เม็ดมันเหมือนเต่าน้อยยังไง
หลังจากที่เราควักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาไปล้างล้างแล้วก็ตากให้แห้งก็จะได้เมล็ดที่เราพร้อมเอาไปขายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย